สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์หมอดูนำโชค หรือลิงก์หลักนะคะ youtube.com/ow2244 นะคะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ รับดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลลายมือกราฟชีวิต โหราศาสตร์ไทย รับทำนายความฝัน นะคะ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ ฝันเห็นแพะแปลว่าอะไร ฝันเห็นกระดูกนะคะ ฝันเห็นกระดูกเป็นเขาแพะ ฝันเห็นกระดูกเขาแพะติดบนผนัง แปลว่าจะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามา ให้ระวังความยากจน หากในความฝันท่านถูกแพะไล่ขวิด ให้ระวังเป็นช่วงที่มีคนคิดร้าย มีศัตรู หากฝันว่าฆ่าแพะแล้วนำเนื้อไปทำอาหารกิน ท่านจะมีความสุขค่ะ ฝันว่าเป็นเจ้าของแพะจำนวนมากมายหลายตัว แปลว่าท่านน่ะจะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะ ก็จะมีเงินใช้จ่ายคล่อง ฝันว่าตนเอง ถูกใส่ร้ายป้ายสีตกเป็นแพะรับบาป แปลว่าท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จะต้องเอาชนะศัตรูด้วยความดี ฝันเห็นฝูงแพะนะคะ ก็จะหมายถึงการมีเงินทองมากมาย หรือฝันว่าเป็นเจ้าของแพะหลายตัว หากในความฝันท่านเป็นเจ้าของแพะหลายตัว ท่านก็จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยคล่องมือ หรือถ้าฝันเห็นฝูงแพะเป็นร้อยๆตัว ก็แปลว่าท่านจะหาเงินง่าย หาเงินคล่อง หากในความฝันท่านเห็นแพะหลายๆสี หรือฝันเห็นแพะลายสีน้ำตาล แพะสีดำ แพะหลายๆสีนี้ แปลว่าจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ ส่วนใหญ่ฝันเห็นแพะหมายถึงการเงินการงานร่ำรวย ฝันเห็นคนอินเดียจับแพะไปตัดคอเพื่อบูชายัญ เป็นความฝันที่เกี่ยวกับจะได้รับเงินจากทางไกลนะคะ หากในความฝันท่านเห็นแพะตัวผู้สองตัว ต่อสู้กันนะคะ ให้ระวังสุขภาพของท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ฝันเห็นแพะสีดำทั้งตัวในความฝัน ให้ระวังท่านมีเพื่อนกิน ให้ระวังถูกเพื่อนยืมเงินไม่คืน ฝันเห็นแพะสีขาวสวยทั้งตัวนะคะ แปลว่าอนาคตของท่านยังต้องชดใช้กรรมอีกเยอะ ฝันเห็นแพะสีดำสีขาว หรือพื้นขาวสีดำเป็นจุดๆๆต้องระวังความไม่แน่นอนในกิจการงานของตัวเองค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นฝูงแพะหรือแพะหลายตัวให้ตีว่ามีเงินทองมากมาย ฝันเห็นลูกแพะนะคะ ฝันเห็นลูกแพะน่ารักนะคะ จะมีโชคทางด้านการพนันค่ะ เลขนำโชค เลขนำโชค 9 4 8 ปกติแล้วอ่ะทางด้านโหราศาสตร์ไทยอ่ะแพะเนี่ยเขาจะตีเป็นเลข 8นะคะ เลข8 ก็ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ ให้แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ